สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ice craft เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ เรานะฮะก็จะมา อธิบายนะครับ อัปเดตเกี่ยวกับรหัสนี้นะครับผมเป็นรหัสที่ผมได้อธิบายไปที่แล้วนะน่าจะเมื่อตอนนั้นน่าจะพันหกพันเจ็ดผมจำไม่ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผม เอ่อ ลองมาย้อนดูได้นะครับ ก็ตอนนี้ครับผมอัปเดตนะครับ ตอนนี้นะครับเวลตันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สองพันสองร้อย นะครับ แล้วก็มีเคียวเพิ่งได้มานะครับ ก็ ผมกะว่าจะฟาร์มให้ทันนะเพราะนี่ครับนี่มีประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ mastery เนาะ ผมยังไม่ได้ฟาร์มเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้นะครับผม จะมีเคียวด้วยของอะไรนะผลมังกรเออสามร้อยสามสิบสองนะครับผมก่อนที่มีคนจะได้รับเนี่ยผมกะว่าจะให้ทันตอนมาถึงแปลงร่างนะครับ แล้วก็ Electric Call เนี่ย เออผมเปลี่ยนเป็น Electric Call แล้วเนาะ วี สอง ให้เรียบร้อยนะครับผมสี่ร้อย Mastery นะครับ ส่วนเอ่อเผ่าเนี่ยผมได้เผ่ากูเนาะเราได้หามแล้ว ยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่อยู่ วี หนึ่ง อยู่นะผมว่าผมไม่ได้ทำ วี สอง แล้วก็ วี สาม เพราะว่าแบบ รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครอยากทำเนี่ยก็ไปทำได้นะครับ โอเคนะส่วนผลนะมีอัปเดตมาหลายอันมากนะครับผมมี ดังนี้นะครับเอ่อก็เหมือนคราวที่แล้วเลยนะครับ มีที่อัปเดตหลักๆนะผมก็จะมี สองทางครับเอ่อ control นั่นเองครับผมที่ผมเพิ่งสุ่มได้มา เมื่อเช้านะครับ สุ่มได้มา control นะผมส่วน lumber อันนี้เพื่อนผมฝากมาเนาะไม่รู้ว่าเขาให้หรือเปล่านะครับเดี๋ยว ถ้าคนที่ได้ไปก็น่าจะรู้นะว่าเออมัน มีผล lumber หรือเปล่าเนาะอันนี้เพื่อนผมฝากมาครับ แล้วก็เราอาจจะมาสุ่มกันเลยนะครับ ถ้าสุ่มไม่ได้ก็ต้องรอเวลานะผม อีกหนึ่งชั่วโมงนะฮะก็เดี๋ยว ผมสุ่มให้แล้วกันนะสุ่มแบบถ้าได้อะไรก็น่าจะอยู่ในกล่องนะครับ ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากมายนะฮะแล้วก็จะมี เอออุปกรณ์ต่างๆนะผมมีเคียวแล้วใช่ไหมก็มีดาบนะครับผมมีเอ่อแบร์ แบร์ แอร์อะไรสักอย่างไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็มี Golden Sun Hat นะครับผมที่ไป ได้มานะครับ แต่ประมาณนี้นะสำหรับรหัสนี้นะผมไม่มีอะไรอัปเดตแล้วเพราะว่า ผมฟาร์มได้ประมาณนี้นะครับผมฮาคิแล้วกันนะฮาคิเอ่อตอนนี้ได้เป็นสีเรียบร้อยแล้วซึ่งสีเนี่ยผมไปทำให้มาแล้วเป็นสีรุ้งนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตนะฟ้าอ่านี่ตอนนี้กลายเป็นน้ำเงินแล้วนะครับผมม่วงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเสียงฮาคิมันก็เปลี่ยนได้อัตโนมัติเลยนะครับผมทำมาแล้วนะครับ เอ่อแปดพันนะครับผมเอ่อ fragment นะครับ แล้วก็มีเงินอยู่แปดล้านตอนแรกมีมากกว่านี้แต่ผมเอาไป ซื้อพวกดาบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะซื้อไม่หมดนะก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมหาได้ประมาณนั้น แล้วส่วน stat นะครับผมมีดีสองพันสอง defense สองพันสอง Blox Fruits สองพันสองนะครับผมก็ใครจะไป reset stat ก็ได้นะครับมันอยู่ที่มันชันนะครับผม ตอนนี้นะครับผม candy นะครับผมฟาร์มมาให้แล้วนะครับผมมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย candy นะครับผมแล้วก็ เอ่อส่วนทางรถ ซานตาคลอสเนี่ยผมมีให้อยู่แล้วนะครับผมมีอยู่คันหนึ่งแล้วซื้อให้แล้วนะครับ ที่ร้อยครับหนึ่งพัน fragment เอ้ยหนึ่งพัน candy นะครับผม โบนะครับผมโบนี่ผม เอ่อเหลือน่าจะประมาณพันเก้าพันแปดครับเพราะว่าตอนนั้นเอ่อมันไว้ฟาร์มานะครับ แล้วก็ตีบอสเคลียร์ไปสองรอบนะครับ ก็โบพอโบเนี่ยยังเหลือก็ไปสุ่มกันได้นะไปตีบอสกันได้นะบอสแอดมิน อันนี้คือหลักๆนะ ผมยังไม่ได้ไปตีนะ เพราะว่า ผมหาไม่ได้นะ ก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะ เพราะว่า เอ่อ ไม่มีเวลานะ แล้วก็ผมลองไปเก็บกล่องมาแล้วมันไม่เกิดนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะ เนี่ยยังไม่ได้นะครับเห็นไหมยังไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีคนได้ไปเนี่ย ผมก็จะพยายามปั๊มให้แล้วกันนะ ผมจะลองถามคนดูที่คนนั้นที่ได้อยู่นะว่าเออเขาจะให้ผมไปทำให้ไหม นะฮะหรือว่าเขาจะเอาเลยก็ต้องถามเขาดูนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับผม ส่วนกติกาผมจะอธิบายอีกครั้งนั่นก็คือหนึ่งนะครับผมไปหารหัส หมายเลขนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือคลิป อี พี หนึ่งที่ผมรีวิว เอ่อก่อนหน้านี้ไปนะครับ แล้วก็ อันที่สองนะครับผมหารหัสในคลิปนี้นะครับ อยู่ท้ายคลิปนะครับผม ก็เอ่อจะเป็นในส่วนของตัวอักษรนั่นเองนะครับ แล้วก็เข้า Discord อย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับคนที่ติดตามผมเนี่ย จน Subscribe นะครับผมถึงหนึ่งร้อย Subscribe เนี่ย ผมจะทำการมาแจกรหัสแบบนี้นะครับผม เรื่อยๆนะครับผมถ้าหนึ่งร้อย sub ผมก็แจกประมาณสองรหัสนะหนึ่งพันก็ประมาณสามรหัสนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องไปดูอีกทีนะว่ามันจะถึงหรือเปล่า นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะสำหรับรหัสนี้นะครับกฎก็ไม่มีอะไรมากเนาะแต่รหัสนี้แจกแน่นอนครับผม ซึ่งเออลงผมน่าจะลงประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนะเพราะว่าต้องใช้เวลาตัดนิดนึง นะครับ ก็จะพยายามไม่ให้มันยืดยาวมากเกินไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมก็สำหรับคนที่ได้ไปรหัสนี้ไปก็ขอให้โชคดีนะครับ บ๊ายบายแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ